เฮ้ย อ้าว อันนี้น่าจะเป็นห้องซันคุงมั้งเนี่ย ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาบุกบ้านคนดังนะครับคนดูคนดังแบบจะหกแสน sub แล้วเออแบบห้าจุดเก้าหนึ่งอ่ะ คนดูมาจากไหนเนี่ยโอ้กล้องไม่โฟกัสไอ้เหี้ยแล้วมึงจับตรงตากูเนี่ยมึงจับใบหน้ากูดิมึงมาจับตรงตากูหาพ่อมึงเหรอแล้วคนดูมาตอนไหนเนี่ยไม่บอกไม่กล่าวกันเลยอ่ะคนดูไม่บอกไม่กล่าวจริงๆมึงแบบมึงมึงมาเลยอ่ะเออดูคนดูสิวผมดิ กูนึกว่าแบบเป็นไอเนี้ยเป็นไฟเหี้ยอะไรมึงดูดิแม่งยังไม่หายอีกเป็นอาทิตย์ละผมก็เปียกไม่ต้องสืบว่าผมเปียกนะครับผมไปอาบน้ำมาเมื่อกี้นะผมเลยเปียกนะ โอ้ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปถือกล้องในมือถือครั้งแรกเลยนะครับ ก็จะเก่งๆอ่ะพูดไม่ค่อยออกแหละเออแบบเก่งๆเลยแบบกูว่าเนี่ยกูดูทรงแล้ว เฮียเลยเนี่ยก่อนจะเข้าเรื่องนะครับผมให้ดูฟันผมก่อน ขาวครับไม่มีแบบไม่มีรอยดำรอยเหลืองนะขาวเลยอืมขาวเลยซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาบุกบ้านคนดังนะครับคนดูคนดังแบบจะหกแสน sub แล้วเออแบบห้าจุดเก้าหนึ่งอ่ะคนดังหัวเขียวๆอะครับหน้าตาก็ไม่หล่อถ้าผมหลอกผมหล่อกว่าเยอะเลยผมว่ากล้ามก็ไม่มีตัวจ่อยๆแห้งๆไอ้เหี้ยไม่ได้หล่อไม่ได้หล่อเลย ดูดูผมจะให้ดูนะครับนี่นะครับยูทูบเบอร์คนนี้นั่นเองนะครับผมจะไปบุกบ้านเขานะครับคนดู ดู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 นี่นี่นี่ช่องเขาเนี่ย ดูครับช่องเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แหกเด้อแหกตูดูนะเนี่ย คนดังซัวเลยดิมีมีขีดถูกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีขีดถูกเนี่ยแปลว่าคนดังนะเนี่ยน่าจะเป็นตัวตึง Blox Fruits ซะมากกว่านะครับเนี่ยเขาเพิ่งลงคลิป ฟรีไฟ ไปเมื่อสองวันก่อนนะครับดูจากคลิปแล้วนะน่าจะเป็นตัวตึง Blox Fruits นะครับคนดูดูดูเล่น Blox Fruits แบบเปิด พี วี พี ล่าค่าหัวแบบบ้าคลั่งเลยอะอะไรเนี่ย โอ้โหดูดิคุณเกาะคุณเกาะโองิดอะครับดูดิคุณเกาะเด็กเด็กตัวเล็กๆอะครับดูดิครับคุณดูเขาเขาเกาะคนดังอะดูดิเฮ้คุณทำอะไรลงไปเนี่ยซันคุงฮะโดนดราม่ายับแน่ไอ้เหี้ยหมายถึงกูนะ หมายถึงกูจะโดนดราม่ายับแน่คลิปเนี้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมบุกบ้านคนดังกันนะครับพูดมากไปแล้วไอสัตว์เฮ้ยทำไมห้องกูไม่มีไฟเลยวะดูดิ ห้องผมแบบ ไม่มีความสว่างมืดตึ๊ดตื่อเลยเพราะว่าผมติดแผ่นนี้นะเป็นแผ่นกันเสียง เฮ้ยคอดังไม่ได้ดิยายด่าไอสัตว์ มามาพูดมากเกินไปแล้วเดี๋ยวเราไปหาซันคุงกันเลยเขาก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะไปหานะผมจะไปบุกถึงบ้านเขาเลยนะเออว่าทุกคนสงสัยนะครับผมเป็นอะไรกับซันคุงกูเป็น กูเป็น ไม่รู้ดิมึงพวกมึงคิดเอาละกันเออ บุกบ้านคนดัง แป๊บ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  ไอ้เหี้ยประตูบ้านกูล็อกคุณดู ไอ้เชี่ยประตูบ้านล็อกกูออกไม่ได้ ไม่ได้การละ แบบนี้เราต้องปีนหน้าต่าง เดี๋ยวเราปีนหน้าต่างกันนะครับ บุกบ้านของจริงไอ้สัตว์ เขาอยู่เปล่าเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมเห็นเกิบคนดังว่ะเขาน่าจะอยู่อยู่นะ ตู้เย็นมีอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้ โอ้ กูหยิบเป๊ปซี่ไปขวดหนึ่งเลยแล้วกัน เหี้ยกูหาหยิบของก็กินมั่ว อันนี้น่าจะเป็นห้องซันคงมั้งเนี่ย เอ้าเหี้ย เหี้ย ใครวะน่ะ อุ้ยหมาจะกัดขากูเปล่าวะเนี่ย โต๊ะคอมไม่โคตรหรูเลย กูนั่งก่อนเลยแล้วกัน
เอาเฮ้ย
เอ้า
มึงมาไงวะ มึงมาบ้านกูได้ไงวะ กูถาม มึงมาได้ไง
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
อะไรอ่ะ แล้วแบบอะไรคุณมาบ้านผมได้ไงอ่ะ
ไม่
อะไรมึงไม่มึงมาบ้านกูได้ไง
ผมเห็นคนอยู่จังหวัดคุณบอกว่าคุณอยู่จังหวัดอำนาจเจริญไงผมเลยมามาหา
ไม่ไม่แล้วคุณรู้รู้บ้านผมได้ไงอ่ะ
ผมติดตาม YouTube พี่ครับก็เลยแบบ
ไม่ไม่ติดตามยูทูบกูมึงมึงมาอย่างงี้ไม่ได้ มึงต้องมีมารยาทไอ้สัส ไม่มามาอะไรมาอัดคลิปใช่ไหม
ใช่ครับ
เอามามามาได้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 
ไหนแล้วคุณคุณเคาะเกม Blox Fruits ให้ดูหน่อยครับ
เอาคือคือจะให้กูสอนว่างั้นให้ผมสอน
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
เห็นคุณในคลิปแบบมันจะเก่งแบบหลังไมค์หรือเปล่าอะไรแบบนี้ไงเห็นในคลิปแบบตัดแต่ช็อตโหดลงอ่ะ
เก่งมาแล้วครับ
อะไรเนี่ยคุณดูใครเนี่ย
ไอ้ลูกพี่กูเอง
อ๋อเหรอ <laughs> ดูครับดูดูมือ
โหโห
คนดังครับดูมือคนดังที่แบบเปิด พี พี เก่งใน Blox Fruits มือโคตรไวเลยครับดูดิ โอ้โหโห ดูหน้าครับดูหน้าก็จริงจังเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยกูเจอตึงเฉยไอ้สัตว์มาอันดับแรกก็คือแบบเอาตรงคือคนโหดพี่ก็ไม่รู้จะสอนยังไงนะเพราะว่าพี่แบบเล่นมานานนะคะแล้วก็แบบด้วยความโหดด้วยนะมันจะมีใครเล่นกับกูมั้ยนี่อุ้ยไอ้ข้างในหนึ่งตัว
ครับตัวนั้นครับพี่ตัวนั้นครับตัวนั้นเลย
กูไล่อันดับแรกก็คือถ้าเราอยากเก่งนะครับก็คือเราต้องเล่นบ่อยๆเว้ยไอ้พวกค่าหัวเยอะๆนี่คือพี่เจอแล้วพี่ใส่หมดเลยนะพี่ไม่เคยวิ่งหนีนะมีแต่พวกแบบเนี่ยเห็นไหม มีแต่มันวิ่งหนีกูเนี่ย
เออว่ะ
อ้าไอ้สัสอันนี้ก็คืออ่ะเราต้องระวัง skin นี้ด้วยนะ ไอ้ skill นี้ก็สำคัญเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยอุ้ย
ตอนที่มันสวนเรามา เห็นไหมมันหนีเจอแต่คนหนีเออ
อุ้ยโคตรแรงเลยครับพี่แรงจัดเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เซิงนิดนึง
อุ้ย
แล้วก็รอ one shot ได้เลยทีนี้ โอ้ skill กูไม่โดนเลยแม่ง
อุ้ยอุ้ยตายตาย อุ้ย
ไก่แค่นั้นแหละอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเลยนะครับถ้ามันตายแล้วก็ตะโกนว่า
ไก่
ซันคุงช็อปอืมแค่นั้นแหละงานมึงลองมึงลองนี่ลองลองสักตาดิลองสักตาดิมึงทำข้างหัวกูตกมึงตาย
อะ โอเคครับกี้มือเขาไวมากเลยนะ มา เขากดยังไงวะ อุ้ยผมโดนผมโดนผมโดน เอ้ยกูหล่น โอ้โห
เฮ้ยอย่าลนดิน้อง skill ไม่โดนสักทีเลยอ่ะ ไอ้พอแล้วพอแล้วไม่ต้องเล่นกับมันไม่ต้องเล่นกับมันเข้า
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
safe zone เข้า safe zone ไป ไอ้ไก่นี่มันชอบหนีไงไอ้ตัวนั้นอ่ะ
เออแม่งหลบหลบอยู่ได้อะไม่บวกเลยโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็ก่อนจะไปให้ดูฟันก่อน
เออไอ้เหี้ย แม่งชอบหนี
สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เกรียนคลิปหน้าผมจะมาอ่าลักลักหมาเข้าไปนะครับอืมแล้วเขาแบบไม่เห็นหมาเขาอะไรแบบนี้เขาอาจจะ มีปฏิปฏิกิริยายังไงอาจจะร้องไห้ก็ได้นะเห็นแบบ ลูกรักเขาแบบหายตัวไปอะไรแบบนี้โอเคในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กันหน่อย กดไลค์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 ไปละ